สิบปีผ่านไปพีเคจำไม่ได้แต่เจ้าของเรื่องไม่ลืมกับนาทีข้ามถนนกลางกรุงถือเป็นถือเป็นเรื่องเศร้าที่สะเทือนถือเป็นเรื่องเศร้าที่สะเทือนใจใครหลายคนไม่น้อยกับการสูญเสียบุคลากรแพทย์ดีๆอย่างหมอกระต่ายแพทย์ผู้ชำนาญการด้านจักษุวิทยาที่ถูกตำรวจยศสิบตำรวจตรีขับรถบิ๊กไบค์ดูคาติชนได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมาระหว่างที่คุณหมอกำลังเดินเข้ามาทาง ระหว่างที่ระหว่างที่คุณหมอกำลังเดินข้ามทางม้าลายและเรื่องราวอุบัติเหตุบนทางม้าลายนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นซึ่งมีมาตลอดหลายปีทั้งคนเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บเกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดผิด เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดดีเจพีเคปิยวัฒน์เข็มเพชรได้แชร์เรื่องราวของผู้โพสต์เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้เขียนเอาไว้เมื่อ ได้เขียนเอาไว้ซึ่งเรื่องเกิดเมื่อสิบปีที่แล้วแม้ดีเจหนุ่มจะลืมไปแล้วแต่ผู้โพสต์ยังจำได้ไม่ลืมด้านด้านดีเจพีเคระบุว่าอยู่ดีๆก็มี message มางงมากเรื่องคุณหมอที่โดนรถชนแล้วน้องเขาบอกว่าสมัยก่อนเกือบโดนรถชนหน้ามสวแกรมมี่แต่ก็รอดมาได้ขอบคุณมากๆนะแต่พี่จำไม่ได้ยี่สิบสองปีไปแกรมมี่เกือบทุกวันแต่น้องจำพี่ได้ขอบคุณจ้ะส่งกำลังใจให้ครอบครัวคุณหมอด้วยครับรู้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากเพิ่งรู้ว่าเป็นเพื่อน <coughs> เพิ่งรู้ว่าเป็นเพื่อนหมอโอ๊คโอปอด้วยขณะที่ทางเจ้าของโพสต์ดังกล่าวก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าดีใจที่วันนี้ได้ขอบคุณพี่ค่ะผ่านมาสิบกว่าปีเป็นเรื่องที่ไม่เคยลืมเลยซึ่งเรื่องที่เธอโพสต์ก็คือเรื่องตำรวจขับรถชนคุณหมอในวันนี้ทำให้หวนนึกถึงเรื่องหนึ่งสมัยเรียนปริญญาตรีที่มสวแต่เป็นเรื่องดีๆนะจำได้จนถึงทุกวันนี้เลยคือตอนเรียนป.ตรีเรียนที่มสว ก็กลางกรุงเลยเด็กบ้านนอกเข้ากรุงอะเนอะเด๋อด่ามากซื่อๆงงๆเพื่อนก็คงเอือมระอาไม่น้อยก็ขออภัยไว้ณที่นี้โอเคไม่ใช่ประเด็นเรื่องมันมีอยู่ว่าวันหนึ่งขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินมาเรียนแล้วต้องเดินอีกหน่อยเพื่อเข้ามอแล้วตรงนั้นคือเส้นอโศกสุดโคตรของความวุ่นวายแล้ววันนั้นนึกยังไงก็ไม่รู้ไม่ข้ามถนนตรงจุดที่ตรงเข้ากับประตูเข้ามอที่พอมีสัญญาณให้ข้ามกันได้คงเป็นฟิลประมาทเห็นรถยังติดไฟแดงแถวหน้าตึกแกรมมี่ไม่ปล่อยมามั้งเลยเดินตัดถนนข้ามไปเลยทันใดนั้นรถก็ปล่อยไฟเขียวมาช็อกจากโล่งๆรถทุกคันวิ่งเข้าใส่เราที่กำลังเดินถึงกลางถนนโคตรกว้าง เจ็ดถึงแปด เลนแล้วทำอะไรไม่ถูกก็หยุดตัวแข็งทื่อเพราะกลัวรถชนตอนนั้นเองมีรถคันหนึ่งกำลังวิ่งตรงมาทางเราเป็นรถซุปเปอร์คาร์สีส้มรถค่อยๆชะลอแล้วหยุดอยู่ข้างๆโมเมนต์นั้นจำได้ดีคนขับเป็นผู้ชายใส่แว่นกันแดดสีดำเขายิ้มให้แล้วพยักหน้าน้อยๆมือที่วางบนพวงมาลัยโบกเบาๆให้เราข้ามถนนไป ความละมุนแบบทะลุกระจกรถมาเลย เราก็เลยเดินข้ามมาได้อย่างปลอดภัย คือถ้ารถคันนี้ไม่เบรกให้ คันอื่นก็อาจจะไม่ชะลอตามก็ได้ หลังจากตั้งสติได้ก็นึกออกทันทีว่าคนในรถก็คือ ดีเจ พีเค ที่คงเพิ่งออกมาจากตึกแกรมมี่ แล้วรู้ว่าแกสะสมรถซูเปอร์คาร์ด้วย คงไม่ผิดตัว เลยประทับใจมากกับความมีน้ำใจของแก ง่ายๆคือดาราหยุดรถให้แบบไม่คาดฝัน แบบสมัยนั้นเราจะมีชุดความคิดว่าพวกดาราหรือคนรวยจะไม่แคร์ใคร แต่ก็ทำให้รู้ว่าเรื่องแบบนี้มันขึ้นอยู่ที่นิสัยของแต่ละบุคคลมากกว่า ขอบคุณพี่พีเคมากๆที่ช่วยหนูไว้ พี่โคตรเท่เลย ชอบแกเลยจนถึงทุกวันนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ